แพทริกว่า วันนี้เราแต่งตัวสวยปะ แต่เห็นข้างนอกว่าสวยขนาดนี้แล้วเนี่ย เสื้อข้างในเราอะ สวยกว่านี้อีกนะ อยากเห็นไหม เดี๋ยวเราเปิดให้ดู
แพทริก คือว่า ฉันเลิกกับเขาอีกแล้วอะ
เอ้าแพทริกแล้วฉันอะแพทริกเฮ้ย ฉันอ่อยขนาดนี้ยังไม่สนใจอีกอะตาบอดปะเนี่ยฮะ แพทริก
ผู้หญิงที่เอาตัวเข้าแลกแบบเธอ ไม่มีสิทธิ์ไปว่าคนอื่น ไปซะ
แต่ว่า
ไป
ขอบคุณนะแพทริกที่ อุตส่าห์ยอมเข้ามาอยู่เป็นเพื่อนอะ
ต่อไปอ่ะ เธอก็อย่าบล็อกฉันอีกล่ะ แล้ว รอบนี้เอาไงอ่ะ เลิกจริงเหรอ
ฉันไม่เข้าใจผู้ชายเลยจริงๆอะ เขาปฏิเสธผู้หญิงไม่เป็นเลยใช่ปะ ถึงได้ยอมให้ผู้หญิงเข้ามาในบ้านง่ายๆ แล้วก็ให้มาส่งอาหารเช้าในบ้านทุกวันอะ
แต่ฉันไม่ใช่คนแบบนั้นนะถ้าฉันมีแฟนอ่ะ ฉันก็ จะชัดเจนในความสัมพันธ์
อย่างนายเนี่ยนะ ฉันไม่เชื่อหรอกถ้าเมื่อกี้ฉันไม่มาขัดจังหวะเนี่ยนายก็คงได้เห็นสีเสื้อในสวยๆของผู้หญิงคนนั้นแล้วล่ะ
ไม่เชื่อใช่ปะ ได้ งั้นฉันจะพิสูจน์ให้เธอดูเอง
นี่ฉันมาก่อนนะเว้ย
นี่ ฉันซื้อรถให้นายด้วย
โอ้ยนี่แพทริกคือว่าถ้านายคบกับฉันเนี่ยฉันให้นายได้ทุกอย่างเลยนะ
แพทริกเลือกมา
เอาจริงๆนะ ฉันเห็นพวกเธอเป็นแค่อากาศอะ
แพทริกอย่างนี้ก็หมายความว่าขาดไม่ได้เลยใช่ไหม
ต่อไปเนี้ยไม่ต้องติดต่อฉันมาแล้วนะ
หืม ไอ้เลว
อืม ฉันจะไม่ตบหน้านายหรอกนะ แต่นายอ่ะเอาความรักความจริงใจของคนอื่นไปล้อเล่นแบบเนี้ย ระวังนะ วันหนึ่งนายอ่ะ ก็อาจจะต้องไปเป็นตัวตลกในเรื่องของคนอื่นเหมือนกัน
คนต่อไปเลย
นี่พอแล้ว ฉันเชื่อนายแล้วก็ได้ว่านายก็จริงจังกับความรักได้เหมือนกัน
ถ้างั้น เรามาคบกันไหม นี่เธอ
เรามาลองคบกันไหม
ได้สิ ที่จริง ฉันชอบเธอมาตั้งนานแล้วนะ ไม่คิดเลยอะว่าจะได้มาคบกันจริงๆ ฉันสัญญานะ ว่าไม่ว่ายังไงอะ ฉันจะอยู่ข้างเธอตลอดไป
เออ คือว่าเขา
อ๋อ เธอไม่ต้องอธิบายหรอก ฉันเข้าใจ ว่า เธออยากจะเคลียร์กับเขาให้มันชัดเจนอะ ฉันเชื่อใจเธอนะ เอางี้ เดี๋ยว ฉันออกไปซื้อชานมไข่มุกของโปรดเธอดีกว่า จะได้ไม่เครียด เบลฉันกลับมาแล้ว เบล เบล
ขอโทษนะเมื่อกี้ที่ฉันทำลงไป แค่อยากทำให้เขาหึงก็แค่นั้น ตอนนี้ฉันคืนดีกับเขาแล้ว ขอบล็อกการติดต่อของนายก่อนนะ กลัวเขาจะคิดมากอะ
ไม่เป็นไร
แต่นายอ่ะเอาความรักความจริงใจของคนอื่นไปล้อเล่นแบบเนี้ย ระวังนะ วันหนึ่งนายอ่ะ ก็อาจจะต้องไปเป็นตัวตลกในเรื่องของคนอื่นเหมือนกัน
เวรกรรมตามทันจริงๆ
ความรักมันก็แบบนี้แหละแพทริก ถ้าเราไปจริงจังกับความรัก
เจ็บจนทนไม่ไหว
แต่เราดันไปเจอคนที่ไม่ใช่
อยากบอกว่ากันยังรักเธอ
ยังไงเราก็แพ้เสมอแหละ
แต่คงไม่มีความหมายเมื่อเธอนั้นไม่ต้องการฉันแล้วคนที่ใจหล่นหายมันไม่มีเรี่ยวแรงแม้จะหายใจ เป็นต้นไม้ที่มันใกล้ตายเพราะคนที่ปลูกเอาไว้ มาทิ้ง